สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะมา แนะนำเครื่อง ตัวสแกน หาวัตถุ ซึ่งผมได้ซื้อมาจาก พี่ๆในกลุ่มนะครับ ซื้อเป็นราคามือสองผมซึ่งเป็นมือใหม่ ซึ่ง จะมาหัด เดิน สแกนสมบัติเป็นครั้งแรก เลยลงทุนซื้ออุปกรณ์มา ในราคาทั้งหมดที่พี่ในกลุ่มเขา ขายต่อให้ ตอนนี้ผมซื้อมาในราคา 1,300 บาท ในราคา 1,300 บาทได้อะไรบ้าง จะได้หนึ่งคือไอตัวเครื่องสแกนตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ผม ได้รุ่น MD-3028 มา 1 ตัวครับ แล้วก็ เขา พร้อมด้วยไอตัว ชี้เป้า ตัวสีส้มนะครับ GP นี่ปรินเตอร์นี่ครับ 1 ตัว แล้วเขาพี่เขาใจดี แถมถ่านชาร์จให้อีก 1 ก้อน ให้อีก 1 ก้อนครับ อันนี้ครับคือในราคา 1,300 บาทที่ผมซื้อมา อันนี้รวมค่าส่งทุกอย่างแล้วเนาะ ไอ ส่วนที่ผมซื้อเพิ่มเติมคือ 2 ตัวนี้ คือถ่านชาร์จ อีก 2 ก้อน ก้อนละ100 กว่าบาทนะครับ หาซื้อในแอป ต่างๆในโทรศัพท์เรา อันนี้ผม เป็นแบต 9 โวลต์ ความจุอยู่ที่ 6,800 มิลลิแอมป์ นะครับ ทั้งหมดอุปกรณ์ผมจะมีอยู่ ตัวสแกน ตัวชี้เป้า แล้วก็ถ่านอีก 3 ก้อน พร้อมสายชาร์จถ่านอีก 1 ตัว นี่ครับ EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อ จะเก็บ ไว้เป็น บันทึกไว้เป็นความจำว่า จะเริ่มเข้าวงการ สแกนหาวัตถุโบราณเนี่ยหรือว่าสแกนหาเหรียญต่างๆ เริ่มจากอะไร เพราะผมต้นทุนน้อย ผมเลย เริ่มต้นทุนจาก 1,300 บาท ที่จริงเครื่องมันก็จะมีอยู่หลาย หลายเกรดเหมือนกัน ที่เราดูจากในกลุ่มต่างๆ จะมีราคาพันกว่าบาท ยันไปถึงราคาหลักหมื่นต่างๆ ก็แล้วแต่สเปค แล้วก็ไอ้เรื่อง เขาเรียกฟังก์ชันของแต่ละรุ่นก็จะแพงไป แต่เรางบน้อย เราเริ่มต้นเราไม่รู้อะไรมาก เราก็หาซื้อมือสองไว้ก่อน แต่มือสองที่ผมได้มันจะเป็นรุ่น เนี่ยครับที่ผมบอก MD-3028 ก็ยังพอใช้ได้ ในระดับหนึ่งถ้าดูจากข้อมูลที่เพื่อนๆในกลุ่มได้บอกไว้นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าเราเริ่มต้นใหม่รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปเราก็จะมาถึงวิธีการประกอบของไอ้เครื่องตัวสแกนหาโลหะตัว MD-3028 จากอุปกรณ์ที่ให้มาตรงนี้ จะเป็น น่าจะเป็นที่จับด้ามจับนะครับด้ามจับ เราลองประกอบดูนะครับลองประกอบดู ตรงนี้เป็นแกนเขาจะมีไอ้ตรงนี้ด้วย นี่ เป็นเดือยล็อกแล้วก็จะมีไอ้ตัวหมุนล็อกให้มันแน่นอีกทีตรงนี้นะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็จะมีตัวปรับระดับ ลองใส่ก่อน โอเคนี่ไง นี่นะครับนี่ เรียบร้อยไปหนึ่ง ตัวนี้อีกตัวนี้ก็จะมีเดือยจะมีอยู่ตรงนี้จะมีอยู่3ส่วน ตรง body ของด้ามจับจะมีอยู่3ส่วน นี่นะครับ3ส่วนด้วยกัน นี่ ปั๊บตัวนี้ก็จะสามารถเลื่อนได้ นี่ ถ้าเราอยากให้มันสั้นลง ตามระดับของเราความถนัดเราก็เลื่อนมันไป นี่โอเคครับนี่แล้วก็ล็อกตัวนี้อีกทีเพื่อให้ความแน่น ต่อไปจะเป็นตัว จาน นี่สวมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ เป็น สกรูยึด ซึ่งเป็นพลาสติกนะครับซึ่งเป็นพลาสติกเหมือนกัน พลาสติก แล้วก็ขัน ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยกดเดือยลงไป ครับ โอเคแล้วก็ล็อก ครับผม เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัว body ต่อไปเรามาดูตัว นี้ ตัวเครื่องเดี๋ยวประกอบตัวเครื่อง มันจะมีสลักตรงนี้นะครับสลักตรงนี้แล้วก็สวมสลักไป เข้าไปแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ยึดอีกที ยึดอีกทีขันน็อตยึดอีกทีนะครับ ครับ โอเค แล้วก็ม้วนเก็บสาย เรียบร้อย โอเค หลังจากประกอบเสร็จ เดี๋ยวเราลอง ใช้ถ่าน ที่เราเตรียมมา ที่เรามีอยู่เนาะ ประกอบใส่ลงไป นี่ถ่านจะเป็น 9 โวลต์ใช้อยู่ทั้งหมด 2 ก้อนนะครับใช้อยู่ทั้งหมด 2 ก้อนด้วยกัน ก้อนแรก ก้อนที่ 2 ก้อนหนึ่ง โอเค ปิดฝา ให้เรียบร้อย เสร็จสิ้นเดี๋ยวเรามาทำการทดลอง แล้วดู ว่า หน้าจอ หรือว่าการทำงานของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเนาะ ครับหลังจากที่เรา ประกอบถ่านประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาดู หลักการ ของเครื่อง เปิดเครื่องก่อนนะครับนี่จะเป็นปุ่ม power เราลองกดปุ่ม power นี่ เป็นปุ่มเปิดกับปิดจะเป็นปุ่มเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเราจะปิดเราก็ปิด นี่โอเคเนาะ ตอนเปิดเสร็จเราจะดู ว่าเขาจะแสดงสัญลักษณ์อะไรบ้าง ตรงนี้เซน น่าจะเป็นไอ้พวกไอ้ความเร็วในการตรวจจับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่เนาะแล้วเป็น volume ของเสียง ตัวนี้น่าจะเป็นไอ้ตัวไอ้ความใกล้ความไกลของไอ้ ตัววัตถุที่เราตรวจเจอ นี่นะครับนี่ใช่ ส่วนต่อไป ถ้าหน้าจอ หลักๆ ที่เขามีให้ก็จะเป็นช่องโฟน นี่นะครับ สามารถใส่ หูฟังเสียบหูฟังของเรา ตัวนี้จะเป็นตัวเซต ยังไม่เคยเซตยังไม่รู้ว่าเขาเซตยังไงนะเพราะเราเพิ่งจะลอง ทำดู ตัวนี้โหมดตัวนี้ enter อันนี้บวกลบ pp นี่ตัวอะไรไม่รู้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตัวของ ตัวเครื่องก่อน หลักการวิธีการใช้ เดี๋ยวเราไปลอง สุ่มใช้กันอีกทีเพราะเราก็ใหม่เหมือนกันเนาะเพิ่งซื้อมา ครั้งแรกแล้วก็ใช้ครั้งแรกนี่แล้วตัวข้างบนจะมีไอตัวสัญลักษณ์ ตัวนี้ เป็นไอพวกตะปูเป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับตัวนี้ก็จะเป็นไอพวก ทอง ทองแดง ตระกูลทอง ทองแดงน่าจะขึ้นแถบนี้ 3 4 นี่ silver ไอ้พวกเงินน่าจะขึ้นแถบตรงเนี้ย แถบที่ 5 6 7 นะครับ พวกตระกูลพวกเหรียญ5เหรียญอะไรน่าจะอยู่ในโซนนี้ พวกนี้น่าจะที่มีทอง หรือว่าทองแดงทองเหลืองผสมน่าจะเป็นไอ้พวกเหรียญ10เหรียญ2บาทน่าจะอยู่ในโซนนี้ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กพวกตะปูพวกอะไรน่าอยู่ในโซนนี้ อันนี้เรายังไม่รู้ อันนี้เป็นแค่ความคาดเดา เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีตอนที่เราไปเดินตรวจหาวัตถุกันอีกทีว่ามันใช้ยังไง เสียงมันเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็นเบื้องต้นของตัวเครื่องที่มาอธิบายให้ฟัง เราจะเริ่มไปพร้อมกันศึกษาไปพร้อมกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับไอ้เพื่อนๆ พี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และขอเป็นกำลังใจให้ผมซึ่งเป็น EP แรกที่เริ่มทำเพิ่งซื้อเครื่องมาใหม่ๆ เลยบันทึกเก็บไว้นะครับ โอเคครับ ไปเจอกัน EP ที่ 2 เราจะไปลองสแกนตรวจหาวัตถุแถวไหน เจอกัน EP 2 ขอบคุณครับ